เรื่องของลูกหมาตัวหนึ่งผมเรียกบ้านๆเนี่ยนะฮะ มันนอนเฝ้าซากแม่ของมันซึ่งคาดว่าถูกรถชนตายแล้วก็ขึ้นอืด เฝ้ามาสองสามวันไม่ยอมห่างไปไหนเนี่ย นะชนิดที่ส่งกลิ่นเหม็นแล้วแมลงวันตอมแล้ว แต่เจ้าลูกหมากตัญญูมอมแมมตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ยอมผละหนี เห่าเรียกมาหาแม่ตลอดเวลา ผู้ใจบุญพยายามเอาอาหารมาให้ลูกหมาก็ไม่ยอมกินนะฮะได้แต่ส่งเสียงเสียงร้องหญิงหญิง เหมือนกับว่า เรียกแม่
ค่ะ
นะฮะ นี่ฮะเป็นภาพซึ่งเช้านี้ไทยรัฐเขาเอามานำเสนอลงหน้าหนึ่งเป็นข่าวที่น่าน่าสนใจด้วยเนี่ยน้องไบรท์ฮะ
ใช่ค่ะเป็น
ภาพที่เอามาโพสต์เนี่ย
ค่ะ
เป็นภาพของลูกสุนัขนอนเฝ้าซากแม่สุนัขซึ่งถูกรถยนต์ชนตายไม่ยอมห่างไปไหน มีผู้พบเห็นลูกหมาเพศผู้สีขาวขนปุยอายุสักสี่เดือนเศษเนื้อตัวมอมแมมฮะ นั่งเฝ้าซากแม่สุนัขพันทางสีขาวด้วยท่าทางไร้เดียงสาอยู่บริเวณริมถนนสายอุทัยภาชีตำบลอุทัยอำเภออุทัยอยุธยา ซากของแม่โดยสภาพที่มันขึ้นอืดละส่งกลิ่นเหม็นละเพราะตายมาหลายวัน แต่ปรากฏว่าลูกหมาไม่ยอมห่างเลยนะฮะแสดงความกตัญญูนั่งเฝ้าอยู่ใกล้ๆมีใครเข้าไปใกล้ซากแม่สุนัขก็จะเห่าส่งเสียงขู่บางครั้งก็ส่งเสียงโหยหวน เหมือนกับ บางทีเหมือนจะปลุกแม่น้องไบรท์
มันอาจจะไม่รู้ว่าแม่มันตายแล้วนะคะ
ท่านี้ชาวบ้านที่อุทัยคนหนึ่งชื่อคุณศรีอภิชัยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะบอกว่าคือผ่านมาเห็นลูกสุนัขตัวนี้เนี่ยนั่งเฝ้าซากแม่ของมันที่ถูกรถชนตายเห็นมันเฝ้าเนี่ยตั้งแต่ค่ำของวันที่หนึ่งวันนี้วันที่สี่แล้วเนี่ยนะคะเฝ้ามาหลายวันแล้วคือวันนั้นเห็นผ่านมาอีกครั้งก็ยังเห็นอยู่ที่เดิมทั้งๆที่ซากแม่ของมันเนี่ยเริ่มเน่าเริ่มมีแมลงวันตอมแล้วแต่มันก็ไม่ยอมห่างไปไหนแล้วด้วยสีด้วยอะไรหลายๆอย่างก็เลยคิดว่ามันต้องเป็นแม่ลูกกันแน่ๆค่ะ เส้นทางนี้เนี่ยมีบ้านคนก็ไม่เยอะด้วยสภาพสุนัขทั้งสองตัวเนื้อตัวก็มอมแมมไม่ต่างกันเลยก็เลยคาดว่ามันน่าจะเดินอยู่ริมถนนแล้วตัวแม่เนี่ยถูกรถชนตาย
อืม
อีกคนนึงคือคุณพานุงามนิมิตนะคะเป็นคนสวนอยู่ที่โรงพยาบาลอุทัยก็บอกเหมือนกันว่าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาบริเวณนี้ก็เห็นลูกสุนัขตัวนี้เฝ้าซากแม่ของมันอยู่ริมถนนไม่ยอมไปไหนคุณคุณพานุบอกว่าตัวคุณพานุเนี่ยเห็นมาสองวันแล้วไปถามชาวบ้านละแวกนี้ก็เลยทราบว่าอ๋อแม่ของมันเนี่ยถูกรถชนตายเมื่อหลายวันก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสองตัวนี้เนี่ยใครเป็นเจ้าของแต่เห็นแล้วรู้สึกสงสารเอาไก่ทอดเอาอาหารมาให้มันกินมันก็ไม่ยอมกิน
ไม่กินใช่ไหม
ไม่กินค่ะส่งเสียงเรียกแม่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ไม่ยอมไปไหนด้วย
คุณพานุบอกว่าสงสารก็เลยจะเอาไปเลี้ยงดูเองซากแม่สุนัขก็จะขุดหลุมฝังไว้ฝั่งตรงข้ามถนนเพราะถ้าปล่อยเอาไว้อย่างนี้เดี๋ยวก็คงถูกรถชนตายหรือไม่ก็ตรอมใจตายเนี่ยน้องไบรท์ฮะ
ใช่ค่ะว่าแล้วคุณพานุกับคุณศรีนะคะก็เลยช่วยกันขุดหลุมฝังซากแม่สุนัขทีนี้ตอนที่ขุดหลุมกับตอนที่ขนย้ายซากแม่มันไปฝังเนี่ยนะคะ ลูกมันเนี่ยเดินตามไม่ห่างเลย แล้วคุณพานุบอกว่ามันมองเหมือนสายตาละห้อยนะคะ อืม
อืม นี่แหละฮะ